ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณบ้านเราทั้งสองบ้านเลยใช่ไหมฮะ
น่ารักเลยนะ
นะครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์เลยไหมฮะ
ราตรีสวัสดิ์นะฮะ
อะไรนะ
อ่ะ
รีบไปไหนแล้วครับ รีบไปไหนใช่ไหมแหมเราบินมาแต่นครขอนอนหน่อยเถอะ นะครับ อะไรนะเมื่อวานนี้อยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรากางเต็นท์นอนตรงกลางพร้อมกันเลยก็ได้
อ่ะ
อะไรนะครับ
โอ้ย
อะไรนะ
อืม
ไม่เป็นไรแม่อะไรนะจ๊ะง่วงง่วงไหมเหรอ อืมดูตาสิแม่
ดูตาเยิ้มเชียว
นะครับ อ่า มีใครขึ้นต่อไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีนะครับ
อ่า
อ๋อ แถมเหรอ
แถมสักนิดนึงแถมอีกนิดถามอีกหน่อย
มีเพลงอะไรไหมอาจจะแถม
อ่ามีเพลงอะไรไหม
แถมอีกหนึ่งเพลงนะครับ
วันนี้ตามใจแม่ๆทุกคนเลยนะฮะ มันๆนะฮะมีเพลงอะไรที่ชื่อมันๆนะผมยังไม่เคย <laughs> สาวบางโพโอ้โหแต่มันโง่จริงๆอ่ะแถมไปเลย
มาครับ อีกหนึ่งผลงานเพลงเราแถมให้เลย แล้วก็ราตรีสวัสดิ์กับทุกคนเลยนะครับ
ครับ
โอ้ยเรื่องตังค์พี่ไว
อ๋อ
พี่จะรู้เลยว่าตังค์พี่ออกจากตัวไปได้
ไว
เรื่องตังค์ถ้าหายนี่พี่รู้เลย ข้างซ้ายนี่ตังค์ข้างนี้กระดาษ นี่ไม่ได้ ไม่เลยฮะมาเลยครับ วันนี้ มอไซค์ทำหล่นครับ
เรามาขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันนะ
ลีโอโชว์มอไซค์ลีโอหน่อย มอไซค์ โอ้โหมอไซค์คันนี้
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครหน้า ตามหาเธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำรัว ผมพวงผิวบางข้างมอนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากลงหน้ามนแล้วพี่จะปนยาทายังอ่ะ โอ้ย
ถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า
เนี่ยมีทุกด้วย
แฟนรถใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องมาเฉยชื่นแฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันน้ำท่วมเอาคืน
แวะนะจ๊ะแม่จ๋า
หากวันนี้ถ้าไม่มีจอดยืนข้ามคืนแล้วผมจะตีทะเบียน สอนด้วยเหรอ โอ้โห ขอบคุณครับ
โอ้ยสองงามถ้าใครเมตตาก็โง่เป็นบ้า
ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพร้อมกันครับ
แม้ว่าใครไม่ปรารถนาจะรีบคว้าน้องมาช่วยชื่อ
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น หากว่าน้ำท่วมเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีโจรยืนข้ามคืนและผมจะตีทะเบียน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโชคดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ